หา Big E งาน US งานผลิตใหม่ ตอนนี้บอกได้เลยว่าหาไม่ได้หรอกครับผม เพราะว่าตอนนี้กางเกงยีน 501 LVC Big E ของ Levi's ที่เป็น LVC เนี่ยไม่ได้ผลิตที่ USA แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับไปผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าท่านจะหา USA อ่ะพอหาได้นะครับ แต่ว่าเอวของท่านเนี่ยจะมีหรือเปล่า ขนาดของท่านจะมีหรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องไปหาดูนะครับ และอีกอย่างหนึ่งท่านสู้ราคามันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า US เนี่ยก็มีหลายราคานะครับ อยู่ที่ว่าสภาพแล้วก็ความสมบูรณ์ขนาดเอวอะไรพวกนี้นะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆขึ้นไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นกางเกงยีน LVC 1955 ที่ผลิตออกมาในปัจจุบันนี้นะครับ เป็น Made in Japan นะครับ ตัวนี้นะครับของแท้ 100%นะครับ ดูป้ายนะครับนี่นะครับ ของแท้เลยนะครับ 1955 เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ผ้าสวยมากๆนะครับ เป็นทรงที่สวยด้วยนะครับ เป็นพวกทรงขากระบอกแบบพวก biker อะไรพวกนี้พวกทรงแบบย้อนยุคนิดนึงอะไรนะครับ เอวจะสูงหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นผ้าดิบริมแดงผ้าจะหดเมื่อแช่น้ำนะครับ เอวจะเผื่อมาก่อนหดประมาณ 2 นิ้วจากป้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ป้ายเลขขออภัยครับ ป้าย label ข้างในนะครับ หรือป้ายริบบิ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ จะเขียนไว้เลยว่าเป็น Made in Japan เห็นไหมครับ งานญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่าสวยไม่แพ้งาน USA เลยนะ ผ้าสวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าไม่แพ้พวกกระดุมตองกระดุม 4420 หรือกระดุม 5115 เลยนะครับ ดีไม่ดีสวยกว่าด้วยนะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ป้ายข้างในนะครับ ตัวนี้เป็น L 36 ความยาว 32 นะครับพอแช่น้ำหดแล้วเนี่ยเอวจะอยู่ที่ 36 เลยนะครับ ความยาวจะเหลือ 30สำหรับ L 32 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กระดุมจะตอก 3015 นะครับ โรงงานผลิตที่ญี่ปุ่นจากกระดุม 3015 นะครับ ตัวนี้ผลิตสัปดาห์ที่ 44 นะครับ สัปดาห์ที่ 44 ปีคศ 23 นะครับ 23 ที่ถ่ายคลิปอยู่นี้คือ 25 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ LVC Big E ปี 1955 ครับ ท่านใดสนใจของแท้นะก็สอบถามได้ที่ Keng Studio นะครับ ทุกตัวเป็นของแท้ 100% นะครับ ตัวนี้นะครับจุดเด่นของ 1955 นะครับ เป็นปีแรกที่ใช้ป้ายเป็นป้ายปะเก็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทรงของกางเกงแล้วก็เนื้อผ้านะครับ สวยมากๆนะครับ บอกได้เลยว่าท่านได้รุ่นนี้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สนใจสินค้าของแท้ก็สอบถามได้เลยนะครับ ที่ Keng Studio นะครับ